ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้วันที่ 19 นะครับวันอังคารที่ 19 กันยานะครับ ก็ <coughs> วันนี้ทำได้ 6 เล่มนะครับ ก็จะเป็นด้ามไม้สาทรนะครับยังไม่ได้ทันได้ลงคลิปนะครับก็เหลืออยู่เล่มเดียวแล้วนะครับ เล่มอื่นก็มีจองไปหมดแล้วนะครับ พอดีกลับมาถึงสุราษฎร์ก็ค้นเจอหัวอาก้ารุ่นแรกนะครับ3หัวนะครับก็ทำได้3เล่มนะครับก็มีเจ้าของไปหมดแล้วนะครับ <coughs> ด้ามไม้ชิงชันนะครับ ส่วนแถวบนก็จะเป็นหัวหนองบัวนะครับหัวกลางแล้วก็หัวใหญ่นะครับก็หัวกลางก็มีเจ้าของแล้วนะหัวใหญ่ก็มีแล้วนะครับเหลืออยู่เล่มเดียวนะครับเบอร์4คือเบอร์นี้นะครับ เพิ่งทำเสร็จหมาดๆ น้ำมันยังไม่แห้งทีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คมไม่คมก็โดนไปแล้วนะครับเผลอหน่อยไม่ได้นะฮะ ก็ท่านใดสนใจก็รีบ แอดไลน์มานะครับรีบทักมานะครับเหลือเล่มเดียวนะฮะ เล่มนี้ยาว36เซนนะครับ คมจะกว้างอยู่ที่ 9.5 เซนนะครับ เหลือเล่มเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรื้อที่ทำงานนะครับ ก็จะไม่มีที่ทำงานก็อาจจะเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้ทำอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเป็นชุดสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ เดี๋ยว ลองคมให้ดูนะครับ น้ำหนักกำลังดีนะ เหลือเล่มเดียวนะครับราคาตามป้ายนะครับ800นะครับ ขอเป็นโอนนะครับ ท่านใดพร้อมโอนก็ทักไลน์มาเลยครับด่วนเลยครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสับไม้ครับสับไม้เล่นดู โอเค ก็ ID Line ตัวนี้นะ R9N SHOP นะครับไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะครับหรือไม่ก็คลิกที่ใต้ วิดีโอนะครับจะมี คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับมี ID Line แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ จะเป็นลิงก์ Line นะครับถ้าท่านใดไม่สะดวกแอดก็ให้กดที่ลิงก์ Line นะฮะก็จะเด้งขึ้นที่ Line ผมก็แค่กดเพิ่มเพื่อนนะครับก็ แชทได้เลยครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็หลังจากนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าต้องจัดเตรียมพื้นที่ ที่ทำงานนะครับ เพราะต้องรื้อร้านแล้วก็แต่งร้านใหม่เพราะว่า แม่บ้านเขาจะเปิดร้านขายของนะครับผมก็ต้องย้ายที่ทำงานใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามนะครับทุกท่านวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ